สวัสดีค่ะเพื่อนๆทั้งหลาย สวัสดีค่ะ พบกับพี่ภาอีกแล้วนะคะหน้า นิ้วคิ้วขมวดนะคะ เพราะว่าลูกชายกลับมาจากลอนดอนนะคะ ก็หอบเอา ผ้ามาให้พี่ภาซักด้วยพี่ภาก็เลยต้องรีบทำก่อน ให้มันเสร็จก่อน วันคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าช่วงคริสต์มาสจะยุ่งมากเลยค่ะ นี่นะคะคือมนุษย์แม่นะคะ ของลูกคนเดียวเหมือนกับ ของทหารทั้งกองทัพเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่ภาก็เป็นคนสั่งเขาเองนะคะ เอ่อทั้ง เอ่อ เครื่องใช้ไม้สอยอะไรทุกอย่างนะคะ ให้เขาขนมานะคะ เป็น ที่นงที่นอนอะไรพี่ภาก็บอกให้แกเอาลงมาด้วยค่ะ ทำไปเนาะหน้าที่หน้าที่ค่ะ บอกเพื่อนๆเลยนะคะ งานช้างเลยนะคะเนี่ย พี่ภายืนทำสี่ชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆ ทั้งที่นอนพ่อคุณเขา ทั้ง เอ่อ ที่เอ่อ ที่ปูที่นอนอะไรอย่างเงี้ยเขาขนมาเรียบเลยนะคะ ก็ทำไปค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ